ทุกคน ลูกเนี้ยดูเหมือนน่าจะสุก อุ้ยมีแมงเจาะ <laughs> แมงเจาะพี่หนิงชอบอะทุกคน ชอบแบบลูกหามหามเฮิมเฮิมแบบเนี้ย นี่ค่ะทุกคนเป็นกล้องตัวใหม่ที่ T Ning ได้มานะคะนายช่างใหญ่ผู้น่ารักนะคะ เห็นกล้องตัวที่ T Ning ใช้อยู่ตอนนี้เป็นกล้องของ Canon นะคะ ซึ่งหน้าจอมันพับบ่อย แล้วก็หนิงเอาลงสวนบ่อยนะคะ ก็เลยส่งซ่อมศูนย์ Canon นะคะ แต่เขาไม่ซ่อมให้แต่เขาให้ซื้อตัวใหม่ แล้วก็จะลดราคาให้นะคะเขาไม่ซ่อมเพราะว่าการซ่อมที่นี่มันค่อนข้างจะนั่นนะ แต่ว่าหนิงจะเอาลองไปกลับเมืองไทยดูนะคะ เพราะว่าแค่หน้าจอตรงที่พับอ่ะมันหน้าจอมองไม่เห็นแต่ใช้ได้นะคะ ทุกคนก็มีความเสียดายเนาะถ่ายดีมากนะคะ นายช่างก็เลยนี่ค่ะหนิงบนอยากได้ GoPro Hero 8 นะคะ Hero 8 8 8 Black นะคะทุกคน เพราะว่ามันเขาว่ามันถ่ายแบบเวลาสั่นสะเทือนอะไรเงี้ยชัดเจนนะคะ แล้วกล้องก็ภาพมันชัดด้วยหนิงก็เลยแบบ มีความก็อยากจะทำคลิปแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้มันชัดๆนะคะ ก็วนไปวนมาเฮ้ยคุณอยากได้ GoPro เนี่ยนายช่างก็เลย ส่ง โพสต์ไปรษณีย์เขาก็เลยมาส่งหน้าบ้านนะคะก็เลยเปิดดูก็เจอนี่เลย เดี๋ยวจะลอง ต้องศึกษาก่อนนะคะ แล้วก็ต้องโหลดแอปมานะ แล้วก็ จะทำนะคะ แต่ตอนนี้หนิงจะพาทุกคนไปชิมไปเก็บลูกพลัมกันค่ะ พลัมเหลืองมิลาเบนะคะ เหลืองสุกแล้วนะคะ มีการโชว์กล้อง เล็กมาก เราจะไป หาเห็ดกัน <laughs> ชัดๆเนาะทุกคน <laughs> มีความห่วงเห็ดอีกปะ นายช่างใหญ่ก็ ซ่อมเครื่องตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนดู มีอะไรที่เธอซ่อมไม่ได้บ้างคะเนี่ย เดี๋ยวคุณภรรยาแก่แล้ว <laughs> ก็ ซ่อมภรรยาด้วยนะคะ เงยหน้าไปก็เห็น พลัมเหลืองจะสุกแล้วค่ะทุกคน อุ้ยสุกก็ไม่บอก เดี๋ยวจะพามาชิมค่ะ แบบนี้แหละอร่อยค่ะ มองขึ้นมาแบบอือหือบางลูกก็สุกแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยว เอาบันไดมานะคะบันไดนะคะแล้วเราก็จะ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป พลัมม่วงก็ยัง อุ้ยใกล้สุกแล้วอุ้ยมองไปเป็นสีม่วง <laughs> เดี๋ยวมาหานี่ก่อนคนนี้ทุกคน ลูกเนี้ยดูเหมือนน่าจะสุก อุ้ยมีแมงเจาะ <laughs> แมงเจาะ เอามาใหม่ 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 เอามาใหม่ค่ะ อุ้ย น่ารักจุ้มจิ้มจะเอ๋ที่หนิงอยู่นี่ค่ะทุกคน กำลังจะสุกแล้ว ความอมเปรี้ยวนิดๆก่อนหน้านี้มาชิม ยังแบบว่า <laughs> เปรี้ยวๆอยู่เลยนะคะ แต่ T Ning ชอบแบบนี้เหิมๆ T Ning สวัสดีทุกคนเลย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชม T Ning in Germany นะคะวันนี้ชิมไปชิมมาลืมสวัสดีค่ะทุกคน นี่ อีกประมาณ2 วันก็คงสุกมาก เราก็จะเห็นไหมลูกนี้แบบสุก ปีนี้แบบไม่ค่อยดกมากนะคะแต่ว่าข้างบนนี่เต็มเลย เพราะว่า เหมือนกับต้นเชอร์รี่เลย มันมีแมลงมาลงแล้วก็ทำใบหยิกงอค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องดูค่ะ ปกติไม่มี มามีปีนี้ ลูกนี้หอม มาพี่หนึ่งชอบอ่ะทุกคน ชอบแบบลูกหามหามเหิมเหิมแบบเนี้ย นี่ ถ้าสุกแล้วจะหลุดง่ายๆเลย เดี๋ยวเอามาชิมเอามาชิม เดี๋ยวอุ้ยลงมาชิมข้างล่างเนี่ย <laughs> ผลก็เหมือนมักกะทันพุทราเลยทุกคน มองไปข้างบ้านข้างบ้านก็ไม่ค่อยดก เนี่ยค่ะ นายช่างใหญ่ว่าจะตัดหญ้าหนึ่งบอกว่า ทำคลิปก่อนแป๊บหนึ่งคุณ <laughs> น่ารัก คุณอะไรน่ารัก นี่ กำลังเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ แต่ถ้าดิบเนี่ยจะเปรี้ยวมาก ชอบมากเฮิมๆ <laughs> ลูกนี้ใกล้สุกแล้ว มีอะไรมาเจาะเนี่ย มันแมงเลย แมงมาเจาะ เสียดายเนี่ยค่ะทุกคนที่จริงเนี่ยเต็มเลยนะเป็นดอกแล้วเอาไปเอามาเนี่ยใบหยิก ใบหยิกแล้วก็ แมลงมาเจาะผลร่วงเลย แต่ว่าเดี๋ยวสักพักเข้าหน้าหนาวนะ T Ning จะตัดกิ่งที่แห้งๆเนี่ย เห็นก็แห้งนะคะ เพราะว่าต้นเขาก็จะ เป็น10 ปีแล้วนะ ดูใบหยิกใบงอนะคะ แต่ข้างบนนี่ไม่เป็นนะ มาเป็นข้างล่างแล้วก็ชิมอีกกัน <laughs> อันนี้ ปีนมา ใช้กล้องโกโปรปิดหัวดีไหมทุกคน แต่ว่าก็มีตะกร้อนะเอาตะกร้อมาสอยๆได้นะ อยากขึ้นไปข้างบนอะข้างบนเต็มเลยแต่ว่าต้นสูงมาก อร่อย เอาลากบันได มานี่ ตามพี่มา ตามพี่มา <laughs> ความยูทูบเบอร์โอ้ทุกคน กดไลค์ให้ความลงทุนทีหนึ่งหน่อย <laughs> แต่ละคลิป ลงทุนจนกล้องพังไป2ตัวแล้วทุกคนเอ้ยเข้าสวนแบบฝุ่นก็จับกล้อง ฝุ่นจับเคลอะเลยข้างในเนี่ย ต้องส่งล้าง แช่ง โอ้ยตรงนี้เยอะเลยทะดันทะดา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  ความอารมณ์ดี นี่ลูกยังแข็งๆอยู่เลยนะคะ เปรียบบ้านเราก็เหมือนพุทรานะทุกคนตอนนี้แต่พอสุกแล้วเนี่ยเขาเหมือนมะปรางมากเลย แบบฉ่ำๆเลยอะหวานฉ่ำ โอ้ยตอนนี้นี่ ดูค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เป็นลมบ่อยๆ ยังมีความเปรี้ยวๆ เหมือนมะกะทันเปรี้ยวเนาะ มะกะทันแปลว่า <laughs> พุทรา <laughs> อุ้ยเนี่ยเมล็ด เอาไหมคะเมล็ด แต่ว่าที่หนึ่งว่ามัน แม้แต่เมล็ดเชอร์รี่นะขนาดร่วงลงดินก็ยังไม่ขึ้นมาใหม่นะคะ ปลูกยากเหมือนกันนะ มันน่าต้องตอนกิ่ง นี่ลูกเนี้ย น่าจะสุกบางลูกถ้าโดนแดดมากๆเนี่ยจะสุกก่อนเพื่อนเลยนะทุกคนเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงสุกแล้วค่ะสุกเร็วมากเลยอีกไม่นานเราก็จะได้เก็บกัน ที่หนึ่งก็เอาไปทำ เหล้านะเป็นโหลเลยอะเหล้าแบบ เหล้ามิลเบนะคะหวานมาก เป็นเหล้าที่มีความหวานหอม ที่หนึ่งมองไป เห็นเพื่อนบ้านใส่ชุดว่ายน้ำทุกคน ใส่ชุดว่ายน้ำเดินในสวน <laughs> ผู้หญิงนะคะ เขาไปว่ายน้ำมาหรือยังไง <laughs> เขาร้อนมากอะอากาศดีนะคะสำหรับ ไม่ได้แบบร้อนจนอบอ้าวนะคะก็คือมีลม วอยๆลมเย็นๆอากาศดีมากเลยแต่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นอะไรที่เดี๋ยวหนาวมา สักประมาณ10 องศาตอนเช้า ผักบุ้งที่หนึ่งก็เลยโต ช้า เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จก็จะไป จัดการบำรุง ผักนะทุกคน มองไปก็ ลูกแพร แอปเปิ้ล เดี๋ยวจะมานั่ง กินแอปเปิ้ลยั่วๆทุกคน มีอีกหลายอย่างที่อยากจะพาไปเลย อยากพาไปออกกำลังกายนะคะทุกคนเดินออกกำลังกายไปเก็บแอปเปิ้ลแถวนู่นข้างทางกัน ที่บ้านนะอย่าเพิ่งเก็บนะ <laughs> เพราะว่าอยากจะไปเก็บแล้วก็เอามาดองนะ แถวข้างทางเดินออกไปออกกำลังกายเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ชิมได้กันค่ะทุกคนนู่นเยอะทุกคนหนุนข้างบนเดี๋ยวที่หนูซูม กล้องมันซูมได้ไกลมากเลยนะ นี่โอ้ยข้างบนยิงอย่างเยอะ เดี๋ยวไม้สอยเอาเวลาเราเก็บนะวันนี้พาชิมก่อนเนาะนี่ก็ลูกแพรค่ะทุกคน โอ้ยต้นเล็ก ต้องรอสักพักหนึ่ง ผลใหญ่ๆมานั่งใต้ต้นเลย เพราะว่าต้นก็เล็กแค่นี้นะคะต้นก็แค่เนี้ย แต่ต้นใหญ่นู่นเราจะปล่อยให้ต้นมันโต ต้นใหญ่มีความสะอ้อนมากดกมากเดี๋ยวมาดูพลัมม่วงก่อน ลมอย่าเพิ่งพัด พลัมม่วงก็จะสุกแล้วทุกคน เปรี้ยวไหมมาชิมหน่อย ชิมหน่อย มีความ มองไปก็ดกนะ โอ้ยดก อุ้ยพลัม ชื่อชเวสเกนนะคะ หนิงก็อยากปลูกอยากจะซื้อมาปลูกเพิ่มทุกคน อยากจะซื้ออะไรมาปลูกเพิ่มในช่างบอกว่าตรงนั้นน่ะที่ตรงนั้นว่างนะคะก็ต้องแบบมองว่าเราจะปลูกอะไรดีตอนแรกนายช่างอ่ะอยากจะปลูกต้นดอกไม้ต้นหนึ่งที่หนิงชอบมากๆเลยเราจะไปหาซื้อเธอว่าจะเอามาปลูกตรงนั้นให้แต่ทีหนิงก็อยากได้ผลไม้ เปรี้ยว อันนี้พลัมม่วงนะคะ อ๋อเปรี้ยวแล้วเป็นหนอน เอ้ยมีความเป็นหนอน นี่หนิงเคยเอากลับเมืองไทยด้วยนะคะตอนที่สุกนะที่หนิงกลับไปหาพ่อนะคะ ตอนที่พ่อแบบ คือพ่อก่อนที่พ่อจะเสียนะคะหนิงก็ไปอยู่กับพ่อเป็นเดือนเลยนะคะหนิงก็เอาเนี่ยแหละเอาพลัมม่วงเอาอะไรอะ เอาลูกแพรเอาแอปเปิลไปฝากแม่นะคะแม่ติดใจแอปเปิลกับลูกแพรมากเลยแม่บอกว่าอร่อยมากแม่ชอบบอกว่าเอาไปฝากหน่อยแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับตอนไหนแต่ว่าตั๋วพวกเรายังอยู่นะคะกลับได้ทุกเมื่อนะโอ้ยจะดกไปไหนคะเนี่ย โอ้ยมีทุกกิ่งทุกจุด คือดอกตอนที่ทำคลิปเนาะตอนนั้นที่พาชมดอกลูกแพรนะคะดอกก็เต็มเลย พอติดผลมาก็ลุ้นว่าจะร่วงไหมนะคะ แต่ก็โอ้โหทุกคนดู ไปนู่นเลย โอ้โห ดกมาก คุณคะ Stackelbeer กูสเบอรี่มะยมของ T Ning สุกแล้วนะคะเนี่ย ลูกโตแอบเลย คือไปเที่ยวกลับมาแล้วสุกแล้วอะ โอ้ยนี่ได้เวลาเอาไปทำเค้กแล้ว เอาไปทำเค้กเนี่ยอร่อยมากเลยนะ แต่ยังมีความเปรี้ยวอยู่ขนาดกัดนิดเดียว จือ ข้างในหวานขึ้นอ่ะ สุกแล้วอ่ะ เก็บไปฝากแม่ย่าดีกว่า ยังเปรี้ยวอยู่ พ่อปู่มาจริงด้วย เฮ้พ่อปู่มา
Ausgemacht. Sicherheit. Oder die Zündkerze war es wirklich.
โอ้ยแสงดวงอาทิตย์ตัดกับท้องฟ้าแล้วก็ตัดกับทานตะวันสวยมากเลยทุกคน โอเคค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีความสุขในวันหยุดกับครอบครัวค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ชื่อ